สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นตัวนี้กันนะคะ ตามคำขอของเพื่อนๆด้วยค่ะ แต่ขอโทษนะคะ คือตัวนี้สร้างให้ดูช้าไปหน่อยค่ะ เพราะว่าขอตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว คือช่างตอนนี้คืองานเยอะค่ะ เราจะมาสร้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ ช่วงคอ ช่วงตัวเราสร้างแพทเทิร์นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเราปรับเกล็ดไหล่อะไรเรียบร้อยแล้ว ช่วงอกเราบวกอยู่ในเกณฑ์ประมาณแปดเซนค่ะ เอวบวกหก สะโพกบวกเจ็ด ค่ะ เรามาสร้างกันเลยค่ะตัวนี้ ช่วงคอตัวนี้จะเป็นคอแหลมนะคะ ช่วงคอแหลมเราจะมีเป็นคอปก เราใช้ผ้าเฉียงทำให้ดูค่ะ ค่ะ มาสร้างกันเลยค่ะ ปิดเกล็ดคอค่ะ หนึ่งเซน หนึ่งเซน ค่ะ เราจะชิ้นหลังนะคะ เรานำไหล่ต่อไหล่มาชนกันก่อนค่ะ พอเราได้แล้วเราก็มาร์กจุดไหล่ไว้เลยค่ะ เราปิดเกล็ดคอแล้ว เราก็จะมาวาดบ่าหน้ากันนะคะ บ่าหน้าหารสอง ส่วนมากเราจะได้เส้นนี้ค่ะ ช่วงอก รักแร้ รักแร้เราบวกแปด อยู่ในเกณฑ์ประมาณห้าสิบเอ็ดเซนเราวัดเรียบร้อยแล้ว เราจะลงจากจุดอกนะคะ เส้นอกเนี่ยลงประมาณสองเซน แต่ส่วนมากถ้าบวกคนตัวใหญ่เราลงได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนนะคะ ลงจากจุดอกค่ะ ถ้าเกินสามเซนจะไม่สวย รักแร้จะกว้างเกินไป เราจะดูให้ดูแบบ คำนวณดูค่ะว่าให้สวย ที่หลังเหมือนกันค่ะ สองเซน เราจะมาวาดเลยค่ะ วาดรักแร้ รักแร้เราวาดมาได้เลย ค่ะ วาดโค้ง เราจะดูชิ้นหลังค่ะ นี่คือรักแร้เหมือนกันนะคะ วาดโค้งมานี่ได้เลยค่ะ เราจะดูชิ้นหน้ากันต่อ ชิ้นหน้าเราปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ ลืมไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นป้ายหน้าด้วยนะคะ เรามีเป็นคอปกคล้ายเป็นคอปกอีกชั้นหนึ่งเล็กๆ เป็นคอปกเล็กๆ เราปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ แล้วค่ะ เราจะมาดูช่วงอกห่าง อกห่างเราได้สิบแปดหารสองก็ได้เก้า ช่วงชิ้นล่างก็เหมือนกันนะคะ เราได้เก้าแล้ว ถ้าคนตัวเล็กเราจะห่างออกจากจุดแนวเส้นเก้าเซนเนี่ยค่ะ ออกประมาณสองเซนครึ่ง ถ้าคนตัวใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซน ช่วงอกค่ะ ช่วงอกเราก็จะอยู่ในจุดเดิมนะคะ เก้าเซนที่เราเป็นอกห่างมาได้แล้วตีเฉียงออกมาเลยค่ะ ปลายเกล็ดตัวนี้ความยาวของลูกค้าที่เราเห็นคือคือ ที่เพื่อนๆส่งมาให้คือความยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณลงจากจุดสะโพกประมาณหกเซนประมาณความยาวอยู่ในเกณฑ์ประมาณยี่สิบสองนิ้วค่ะ หกเซนเราตีตรงเลยค่ะ ทีหน้าเราก็ตีตรงเลยค่ะ เราจะมาดูช่วงการสร้างเกล็ดกันต่อตัวนี้เป็นคัดอกเกล็ดใหญ่ถ้า เป็นคนในเอวใหญ่นะคะช่วงเกล็ดเนี่ยเราไม่ต้องถึงสามเซนก็ได้เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนจุดสองข้างละเซนจุดสอง การวัดเกล็ดช่วงบนเราจะล่นเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งถ้าเป็น คัดอกนะคะเราล่นลงจากจุดยอดอกอกสูงค่ะเซนครึ่งถ้าคน ถ้าเป็นเกล็ดธรรมดาเราจะลงจากจุดยอดอกนี้อยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนค่ะนี่เราสร้างได้เลยค่ะ ตีมาที่ปลายเกล็ดนี่เลยค่ะ ช่วงเอวเราบวกแล้วเราบวกเหลือหกเซน เราจะเราการวัดเราจะต้องวัดสองแถบให้ได้เท่ากันนะคะเรามาหารส่วนที่เหลือให้แล้วก็มาหารให้สองแถบช่วงเอวเนี่ยเข้าเท่ากันนะคะเข้าเซนครึ่ง อย่าให้ชิ้นหน้าเข้าเซนครึ่งชิ้นหลังเข้าหนึ่งเซนไม่ได้นะคะคือเราต้องเอามาผลลัพธ์ของเอวมาหารสองมาแบ่งกันค่ะ ช่วงเอวข้างเราขึ้นหนึ่งเซน ช่วงชิ้นหน้านะคะเราจะมาให้ดูเลยตัวนี้จะเป็นการป้ายนะคะเป็นป้ายหน้าด้วยค่ะเราจะป้ายหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ หกเซนพอค่ะ หกถึงแปดเซน เราตีตรงเลยค่ะ การวาดคอตัวนี้จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณคอ คอห่างคอเข้าค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสองเซนครึ่งคอหลัง เราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งเราวาดคอหลังเลยค่ะ วาดได้เลย ช่วงคอหน้าการวาดคอความลึกเราจะลงจากจุดนี้ค่ะจุดบ่าหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนแต่ถ้าเราจะวัดตรงจุดข้างคอนี้ก็ได้ค่ะตีผ่านลงมาอยู่ในเกณฑ์ประมาณ เจ็ดนิ้วครึ่ง ลงมาเลยค่ะ ถ้าเราวัดของลูกค้ามาเราก็ได้เลยค่ะเราดูว่าลูกค้าชอบความลึกตรงจุดนี้เท่าไหร่ค่ะเราวาดเลยค่ะช่วงคอเราวาดตีผ่านตัวนี้ค่ะเจ็ดนิ้วครึ่ง นี่ค่ะนี่ได้แล้วช่วงนี้ เราก็จะมาวัดคอกันเลยค่ะตัวนี้เราจะสร้างคอนอกตัวนะคะเป็นคล้ายๆคอปกเราจะใช้ผ้าเฉลี่ยค่ะจะทำง่ายดีไม่ต้องมาสร้างคอเพราะเป็นคอป้ายเล็กๆค่ะ เราวัดจากจุดนี้เลยนะคะจุดนี้ รอบคอเลยค่ะ นี่เรียกครึ่งรอบคอนะคะได้สามสิบเจ็ดเซน สามสิบเจ็ดเซนแล้วติ๊กไว้ก่อนนะคะคือเราจะมาดูเดี๋ยวเราก็มาสร้างคอกันต่อเราจะมาวัดคัดอกกันต่อค่ะตัวนี้เราคัดตรงจุดบ่าหน้านะคะตีโค้งมาเลย ตรงนี้เราสร้างให้กลมมนนะคะตรงจุดนี้ค่ะเนี่ยได้แล้ว จุดยอดอก ตรงนี้ เราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเหมือนกันเลยค่ะเราเข้าเซนครึ่ง ช่วงเอวเราลงจากจุดสะโพกเล็กหกเซนความยาวค่ะเท่ากับชิ้นหน้า ตีตรงค่ะ เอวข้างขึ้นหนึ่งเซน วาดโค้งเลยค่ะ ช่วงเกล็ดหลัง เราแบ่งครึ่งนะคะ ได้ยี่สิบสองส่วนที่เหลือ เราก็แบ่งครึ่งแล้วค่ะได้สิบเอ็ดเซนแต่ถ้าเรามองจุดนี้ยาวเกินไปเราเข้าด้วยอีกหนึ่งเซนค่ะ แล้วเราตีตรงเลยค่ะ ปลายเกล็ด การหาปลายเกล็ดเราจะห้าเซนนะคะปลายเกล็ด จุดนี้ขึ้นสองเซนจากจุดบ่าเราหาไว้ก่อนค่ะ เกล็ดใหญ่เซนจุดสอง เซนจุดสองคือก็คือมาบวกกันแล้วก็ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณเกล็ดละสองเซนครึ่ง เนี่ยค่ะเซนจุดสองก็หนึ่งเซนกับอีกสองมิลนะคะสองเล็กสองขีดเล็กๆค่ะ ตีเลยค่ะ ตรงนี้เราตีมาที่ปลายเกล็ดค่ะ ช่วงบาหลังเราคัดบาเลยค่ะเราก็วาดโค้งจากจุดบาหลังได้เลยนะคะโค้งมานี้ได้เลย ตรงจุดนี้ค่ะบา นี่คือได้แล้วค่ะชิ้นหลัง ชิ้นหลังตรงนี้แค่เป็นทบหลังนะคะ เราจะมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยค่ะชิ้นหน้าที่เราวัดได้แล้ว นี่คือส่วนที่เราได้แล้วชิ้นหน้าเราวัดได้ ครึ่งรอบคอนะคะตรงจุดนี้มาถึงจุดชิ้นหลังครึ่งรอบคอสามสิบเจ็ดเซน เราจะมาสร้างคอกันเลยค่ะ ตัวนี้เราจะมาสร้างแบบง่ายๆนะคะคือเราไม่ต้องมาแยกคอเพราะเป็นคอเล็กแบบคล้ายๆ คอเล็กๆใช้ผ้าเฉลียงได้เลยค่ะเราหากระดาษมาหนึ่งชิ้นเราก็หาเกณฑ์เลยค่ะ ถ้าคือการจริงๆเราใช้ผ้าค่ะผ้าทบผ้าเฉลียงนะคะนี่ค่ะเราเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราทบผ้าเฉลียง เรารีดให้เรียบเลยค่ะตรงนี้คือเส้นผ้าเฉลียงนะคะเราก็จะมาหาเลยค่ะ ครึ่งรอบคอที่เราได้ที่เราได้สามสิบเจ็ดเซนค่ะสามสิบเจ็ดเซนคอปกตรงจุดหลัง ชิ้นหลังตรงจุดนี้เราจะทบค่ะใช้สารทบ ตรงจุดนี้คอใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามเซนที่เราดูนะคะตามแบบ สามเซนเราตีตลอดเลยค่ะสามเซน สามเซน ช่วงคอเราจะวัดช่วงจุดตรงนี้ค่ะคือจุดเข้าคอตรงนี้จะเป็นจุดเข้าคอนะคะสามสิบเจ็ดเซนเราก็วัดตรงจุดคอนี้มาเลยค่ะสามสิบเจ็ดเซน ตรงนี้ค่ะกึ่งกลางคอสามสิบเจ็ดเซนเราได้เส้นนี้ เรา mark ไว้เลยค่ะตรงจุดนี้สามสิบเจ็ดเซนพอเราวัดแล้วเราวัดสามเซนนะคะ ตลอดแนวเลยค่ะสามเซน เราวาดเลยค่ะจากจุดคอหลังสามเซนเราตีเลยค่ะตีมา ตีตรงมาก่อนเลยค่ะตีตรงมาก่อน แล้วตรงจุดนี้ปลายเนี่ยค่ะตรงจุดคอหน้าเราจะโค้งเลยค่ะจะโค้งขึ้นจากจุดนี้โค้งให้สวย โค้งเป็นคอปกนี้นะคะ จะได้เป็นเส้นคอนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าคอปกให้ดูเราตัดเลยค่ะ คอนี้เราจะไม่ต้องเย็บกลับนะคะช่วงคอหลังเราจะทบทบหลังด้วยค่ะตรงจุดนี้เราจะวางผ้าเฉลียงให้ได้แนวนะคะค่ะเรามาดูกันเลยค่ะวิธีการทำเราจะมาตัดคอปกนี้ค่ะแล้วเราจะมาเข้าคอปกให้ดู นี่เราตัดเก็บค่ะการทำจะได้ ดูไม่โป่งขึ้น คือจุดนี้เราจะดูตัดจุดหน้าเกยค่ะ ตรงนี้คือจุดคอหลังนะคะ เราติดตรงไหล่ใหม่ค่ะ นี่ค่ะวิธีการเข้าเรานำผ้าเฉลียงที่เราได้นะคะเราก็จะมาเข้าจุดคอตรงจุดนี้เลยค่ะตรงจุดนี้ตรงนี้หรือเราเข้าตามนี้ได้เลยค่ะรอบคอนี้ได้เลย ค่ะนี่คือ จุดคอหลังที่เราเข้านะคะนี่ค่ะก็จะเป็นคอปกแบบนี้ นี่ค่ะได้แล้วค่ะส่วนคอปกที่ที่ที่ทำนะคะคือเนี่ยค่ะ ในแบบที่ให้มาก็คือจะเป็นคอปกแบบนี้ตรงนี้จะใช้ผ้าเฉลียงตรงนี้ก็จะเป็นการยืดหยุ่นได้ค่ะมันก็จะเข้าได้สวยค่ะเราใช้ผ้าเฉลียงได้เลยค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะถ้าชอบแพทเทิร์นสนใจทักแชทได้เลยค่ะคือตัวต่อไปเราจะทำให้ดูอีกต่อไปนะคะค่ะติดตามได้เลยค่ะ